มามาเบิ่งงัวตัวละหมื่นแปด มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดพี่น้องวันจันทร์ยี่สิบแปด นั่นหมื่นแปดเนาะตีเป็นเนื้อไปส่งซ้ำนี่ มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้องครับอยู่บ้านไหนละงัวเนี่ย
วังหิน
วังหินเนาะ ตีเป็นเนื้อไปแล้วพอเนาะซ้ำนี่เนาะตีเป็นเนื้อไป
แม่น เนื้อเนี่ย
เอาส่งนี่ครับ ตัวแม่กับตัวตัวฝูงสองตัวไปเลย มีเลขโทรป่ะล่ะ มีเบอร์โทรป่ะใส่ไม้แน่ตี ใส่ไม้แน่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่ห้าสอง
สี่ห้าสอง
หนึ่งสองเก้าศูนย์
หนึ่งสองเก้าศูนย์ ส่งนี่พี่น้องครับ ปักไงนอหมื่นแปดเนาะ <laughs> โอ้ยสมัยก่อนสองหมื่นแดนต้องบอกไงเนื้อ
โอ้ยสองความเลย
เอา <coughs> ลอตเตอรี่ก็มีเว้ย หนาวอ่ะ
หนาวแม่น
เอา ใส่เราเอ๊ะงวดตัวไหนตัวนี้บ่
ของของผมบ่มีครับผม
ขายเนาะ ต้องไปแน่นอนนี่คือนี่ เอาจะคลิปหนึ่งให้พี่น้องทั้งบ้านเดี๋ยวเบิ้งครับ ย่างมาเบิ้งน้ำกันเด้อพี่น้อง ส่วนมากสิเป็นงัว งัวแม่โค้งพี่น้องงัวที่เขาไปไปขุนต่องัวบ่มีลูกนะ งัวสุดลูก เดี๋ยวย่างไปเบิ่งกันพี่น้องครับกลางตลาดเบิ่ง ทำไร โอ้ยนี่พักผ่อนอย่างดีเนาะดีเนาะ นอนอย่างดีเลย ใส่งัวอยู่ไหน กี่ตัว
นั่นแหละใช้หมดนั่นแหละ
ขายยังไง
นี่นี่หมื่นกว่าบาท
ของบัง งัวโค้งเนาะตีเป็นโค้ง
งัวโคงนี่
ของบังเด้อโค้งตีหมื่นหมื่นเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่
นี่หมื่นสอง
นอนอย่างดีเลยหมอนี่
เพื่อต่อ
หมื่นสอง ราคาหมื่นสองเท่านี้ครับ
สนใจถอยให้อยู่ทัก
เออถ้าสนใจก็ลดให้อยู่เนาะ ตัวขาวใช่ไหมนั่นนะบัง ตัวขาวใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่นะของ
มีตัวเดียวนี่บ่
นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ แม่ของโคง
เออ
สองตัวนะลูกพี่นะ
ได้ได้ได้ถ่ายให้
นี่นี่
ตัวนี้ก็งอโคงเนาะ
เออ
หมื่นเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้เอาหมื่นห้า
หมื่นห้าบ่
ตัวมึงโคงใหญ่
โครงใหญ่เนาะเนื้อมันเยอะเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องทั้งบ้านที่ถามให้ผมถามวัวโครงนี่แหละครับเจอแล้ววัวโครง
นั่นแหละงัวโคงงัวโคงหมื่นห้า
เอาไปขุนต่อเนาะ
เออไปขุนต่อขายได้สามหมื่นกว่า
ขุนต่อ ขุนต่อยืดให้มันอ้วนๆหน่อยหนึ่งนะ อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง
นี่นี่สองตัวนี่
โอ้ตัวเล็กเนาะ
นี่ตัวเล็ก
ของบังเด้อพี่น้องสนใจก็โทรมาหาเดี๋ยวจะขอเบอร์ให้
ตัวละหมื่นหกพันห้าอ๋อไม่ใช่
หมื่นหมื่นสอง
สองตัว ตัวละหกพัน
ตัวละหกพันบ่
หกพันเฉยๆเออหกพันบาท
หกพันบาทนี่บ่ โอ้ย
สองตัวหมื่นสอง
หกพันบาทเฉยๆครับ โอ้ยวันนี้ก็ทายออกจากหน้ากล่อง <laughs> ไม่ได้ หกพันสองตัว ใส่เบอร์มาบัง
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
หกเก้า
หกเก้า สี่ห้าเจ็ด ว่าตัวนี้มักแนวนอน <laughs> ทีมงานบังครับผม วันนี้แดดจะไม่ออกเลยพี่น้องมันร้อนไอ้มันหนาว ใส่ละห้อยห้อยตู้ นี่บ่ โค้งบ่
พ่อเลยพ่อเลยครับ
ขายแล้วบ่
ออกรายการเหรอ
หลายไปไหนตอนนั้น หลายเท่าไหร่
ตัวละหมื่นเก้าพันครับ
ห้อยตูห้อยตู บันอีลำครับผมตัวละหมื่นเก่างัวโค้งอีกเนาะ ที่เป็นโค้งได้แบบนี้
อ้วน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 เนื้อ
งัวเนื้อเนาะ ส่งนี่พี่น้องตามมาที่ให้ถามหาเด้อประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
ตัวละหมื่นเก้า
หมื่นเก้าเด้อบอกง่ายเลยพี่น้อง มันคือมันคือที่สุดสุดลูกอะเนาะ
อันผู้ที่เสือเมียมานำขายตัวละหมื่นห้า
<laughs> ห้อยตูห้อยตูห้อยตูบันยีลำเอาไซเบอร์ก่อนที่ละแต่น้องกันศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
แปดสี่
ครับ
ห้าห้า
ห้าห้า
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
อันผู้ที่ซื้อนำเอาเมียมานำสิขายให้ตัวละหมื่นห้า
เนี่ยไปหาวางทันที <laughs> เอาพี่น้องครับยางไปเบิ่ง กลางสนามมาเต้นี่ เอายาวๆเลยมื้อนี้ครับผม ว่าหลายอยู่เลยพี่น้องครับแต่ว่าคนขอบ่ทันออกจากสนามกันนะ มันหนาว ต้นนั้นต้นหกพันครับของบังเป็นนั่น ตัวละหกพันบาท ตัวละหกพัน มือนี้งัวโค้งหลายครับเต็มสนามเลยมือนี้ โอ้ย มาที่นี่มาเบิ่งงัวถือด้วยพี่น้อง สีแดงสีมนสีอกโลกสามสี ถือตัวเท่าไหร่นี่ สามหมื่นบ่ตัวละหมื่นบ่ ตัวเท่าไหร่
โอ้โหเจ้าของ
ใช้เจ้าของอยู่ไส
จักโอ้โหเจ้าของปัญญาไปใจบ่
เนี่ย ถ่ายสิลงช่องโฆษณาให้ ที่เป็นเนื้อเมื่อพี่น้องครับหน้าที่นี้ หน้าที่นี้สิงามไปไหนตีเป็นเนื้อปะเนาะ แล้วก็วิ่งคนซื้ออีกต่างหากแล้วที่นี่โอ้ ตัวเท่าไหร่เอ้าไปเอาเบิ่ง
โอ้เจ้าของคนมาอยู่ ว่าไปแล้วพิษของคน
อืม
เดี๋ยวคนว่าว่าคน
โอ้เขาก็เริ่มไล่ง้อขึ้นรถขึ้นขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้องครับ หน้าที่นี่นะ เจ้าสิงามไปไหนตีเป็นเนื้อมัดใส่ เบิ่งมาเบิ่งตัวผู้ที่นี่ เจ้าของบ่อยู่ครับพี่น้องเขาถือจุ้งกันไว้ให้ เบิ่งเบิ่ง เงียบปันยังพี่น้องครับมื้อนี้ เงียบปันยังเลยมื้อนี้ ใส่ลุงพูนอยู่ไหนงัวเจ้า มีงัวอยู่มีหมดแล้วบ่ ลอตเตอรี่เนี่ยแล้วขายดีแต่ลอตเตอรี่เหรอ เบิ่งตัวนี้ก็น่าวะ แดงแดงแดงเนี่ย ได้ไปไหนเหรอไอ้ ยางเข้ามาในสนามเลยพี่น้องโอ้งัวแดงหลายอยู่เลยพี่น้องเด้อสีแดงแดงหลายตัวอยู่
แปดแปดสิบบาทเขาเด้อคนมา
ก็เลยแซม
ป้า
ของไผ่งามๆหน่อยเนี่ย ของไผ่งามๆหน่อย
เฮ้ย
อะไรดี ของแซมป่ะ มา เบิ่งพี่น้องงวดตัวละสามหมื่นสามแม่ลูกลูกกับแม่ เทปสามหนึ่ง ว้า บุญมากเลยเว้ย ลูกเทปสามหนึ่งใส่เบอร์อีกแซมคน <coughs> ใส่เบอร์อีกรอบหนึ่งแล้ว
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสองเก้าสี่
เจ็ดสองเก้าสี่หอยแซมยังชุ่มหน่อยเบิ่งเอาพี่น้องครับสดเลยตัวนี้ เดี๋ยวจะลงตัวนี้ให้
มีแต่พอมีแต่พอขาไว้พ้นรู้สึก
มิดอิ่มซิมแล้วเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ได้ออกสนามนี้พี่น้องอื่นจะโซทอนเสียงวางครับโทษทางมันเอา เรียบแข้งเรียบขาเราหน้าตาเราเพียงหน้าตาลูกเรา สวยๆอยู่พี่น้องครับ <coughs> ยีโต้ยีโต้เมื่อกี้ห้อยแซมเด้อพี่น้องเด้อของของห้อยแซมจากจังซุ่มหน่อย ตัวนี้ก็สดดีว่ะ โอ้ แดงๆงาม อุ้ย โอ้ยมอยนี่คือจะหายแต่วะ คือหายแต่หึ
หมอเนี่ยหูขาด
ง้อไฟง้อพ่อบ่
อ่า
โอ้ย ใจลูกมันโอ้มันห่วงลูก
บ่ลูกมันขายแล้ว
บ่แม่สาวบ่
ขายไปหาลูกมัน
นี่ก็แม่นบ่
แม่
เอาทีละโตพี่น้อง
แม่แม่แม่ลูกในห้องสองคนสอง
โอ้ย สองหมื่นสอง
ลูกแม่
ลูกกับแม่แม่ใหญ่เท่าไหร่
แม่ใหญ่สองสาม
สองสาม สองสามเอ๊ะมันตัวนี้สองหมื่นสองได้ได้สองได้สองตัวบ่
สองโตแม่ลูก
ตัวนี้ตัวเดียวสอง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 
สองสาม
โอ้เอาจับได้เชื่อง อ๋อมันมันจะจอยหน่อยนึงเนาะพอเนาะตัวนี้เนาะ
งัวขันเลี้ยง
งัวขาน้ำเลี้ยง
เดี๋ยวก็อ้วนเนาะ
เอาไปใส่หญ้าเอาตีเป็นโค้งก็ได้ตีเป็นนัวแม่ลูกลูกแม่ มีสองสองตัวเท่านี้บ่ เอ้า
ขายไป สี่โตล่ะ
นั่นก็แม่น
ขายไปแล้วสี่โตนั่นแม่ลูกก็ขายเหรอ
ขายเรียบร้อยเนาะ
ยังตอนนี้ล่ะ
เป็นไงเทียบเด้อ เอา ใส่เบอร์ผมเนี่ยพอ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สองสี่
สี่สองสี่
ห้าเก้าหกหนึ่ง
ห้าเก้าหกหนึ่ง
ครับ
เมื่อพอเทียบเด้อพี่น้องครับ โอ้อยากจอยจอยแห้งเนาะ
ที่งัวลูกแรก
ขาดน้ำเลี้ยงแห้งเนาะเขาแสดงว่าเจ้าของเขาเลี้ยง
เออมันก็ขาน้ำเลี้ยง
บ่ถึงที่ผู้เฒ่า แต่ก็สดอยู่พี่น้องสดอยู่เนาะ งามอยู่งามอยู่
ดี
คุณในหอยกำลังโซเลกันครับ
ห้าพันเมมัน
ท้องแล้วบ่
ท้องละสี่เดือน
เออให้แน่ถึกแดดให้แน่เนาะ
เออ
บางหันคือเป็นน้ำหนาวๆอยู่ ท้องสี่เดือนเด้อพี่น้องตัวนี้
สี่เดือนสี่เดือน
เล็บแข้งเล็บขาเราครับห้องไว้เท่าไหร่พ่อ
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกพันบาทให้เบิ่ง
เขาให้สองหมื่น
เขาให้สองหมื่นสี่ละ เครื่องดำพี่น้องครับห่างกันห่างกันได้อยู่ สูงเม็ดโอ้สูงเม็ดสี่สิบพุ่นได้นี่เนาะเนาะ
เออ
ได้อยู่สี่สิบพุ่นได้นี่ เกือบสี่สิบพี่น้องสูงได้อยู่ สองหมื่นสี่พันบ่
สองหมื่นสี่
มองเอาเงินเลยเนาะ
เออเขาให้สองหมื่นสี่ เสียห้าพัน
โอ้ขาดขาดกันอยู่
ห้องหกพัน
ขาดกันอยู่หน่อยนึง
เออขาดกันพันพันหนึ่ง
ขาดกันอยู่หน่อยนึงนะพี่น้องเห็นคลิปแล้วก็จะได้งัวไปเลี้ยง แม่ม่านสี่เดือนกว่าแล้ววะ มันท้องไหมอะไรพอในท้องมันเนี่ย เคบบ่สมใบหลอดบ่
สมหลอดสมหลอด
หลอดบักได้ไป
ตุ้มตามตุ้มตาม
โอ้ตุ้มตาม หลอดละพันหมดเลยตุ้มตามนี่ เบิ่งเล็บเราพี่น้องครับ
ตามงามเด้อว่า ว่าแม่นเลย
สีมันจำดีนะตุ้มตามเคยเห็นอยู่ เคยเห็นลูกมันอยู่
มัน
ใส่เหล็กไหมเคยเห็น
มาใหม่เด้มาใหม่
นั่นละเขาเอากับใบให้เบิ่งอยู่ใส่เหล็กโทรศัพท์มาก่อน เบอร์เบอร์
จำบ่ได้แล้ว
แน่ เอาทีละโอ้นี่มันเท่านี้แล้วมีเบอร์โทรศัพท์หูอยู่บ้านใดง้ออยู่บ้านใด
สวนฝ่าย
สวนฝ่ายเออจำเราได้อยู่ มาเอาอยู่นี่เลยพี่น้อง ตุ้มตามตัวนี้ในท้องเพิ่น
โอ้ตุ้มตามมันเป็นงัวดีแห้งหมดเลย
แม่นแม่นแม่น
ตามเห็นไหม เป็นงัว
ว่าที่นี่ <coughs> ก็ว่าสองแม่นี่นะจำจำดีพี่น้อง
ปีศาจแดง
ปีศาจแดงเนาะ
ตีนม ตีบ่มีมนแก้ว
โอ้ โอ้ยแต่มันถือแดดสีงามเนาะ แดดมันพอออกไหมเอา สีสีอะไรอยู่พี่น้องครับตัวนี้ มันได้จักจักปีจักยามเหรอตัวนี้
มันได้ปีกว่าจ้ะ
ปีกว่าเนาะ
แม่น
<coughs> ไก่พร้อม
ท่านขืนอยู่
พร้อมสีผสมมันนี่
แม่นแม่นครับ
โอ้ยกกหางมันเยอะ
สุดยอด
ให้เท่านี้ครับพี่น้อง แข้งขาสูงเมตรสี่สิบมีตำนี้ครับ ลูกปีศาจแดง ต้นนั้นอะไรต้นนั้นเคบอต้นนั้น
ต้องไปจวดเพื่อน
จวดเลือดเนาะ เอา
หมื่นเจ็ดพันห้า
โต้โต้เท่าไรก็ลูก
หมื่นเจ็ดพันห้าตัวนั้น
ตัวนี้
ตัวนี้สามหมื่นห้านี่
ลูกปีศาจแดงสามหมื่นห้าเนาะ
ใช่
ต้นนั้นหมื่นเจ็ดพันห้า
เออ
เอาพี่น้องครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อพี่น้องเด้อ คกหางเครื่องดำดีเอา ปีกูกลัวสำคัญดีหน่อยเนาะ
ฮะ
ปีปีกูสำคัญกันเนาะอายุมันเนาะอะไรกันเนาะ
บ่บ่บ่ตัวนี้ตัวนี้น้องมันอยู่
ตัวตัวนี้จะอ่อนกว่าเนาะ
แมนอ่อนอ่อนอ่อน
ปีปีนิดๆเนี่ย
แมน ปีนิดนิด
ตัวนี้ปีกว่าขวบกว่าแล้วเนี่ยพร้อม
เออตัวนี้ตัวนี้ขวบกว่าๆเนี่ย
บู
ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเดือนตัวนี้
เรียบขาเรา
พร้อมสิผสมแล้วล่ะ
ใกล้ขึ้นที่นี่
เขียวว่าท่านโลนนี่มัน
อ๋อ
เขียว ฟันฟันยังไม่ร่วงเลยเนี่ยฟันน้ำนม
คู่หนึ่งฟาดดำนมเพิ่น
เออฟันน้ำนมมันท่านโลน
สามหมื่นสามหมื่นเท่าไหร่ก็
สามหมื่นห้าพัน
สามสิบห้าราคาห้องไว้ซื้อ
แมนต่อรองได้ครับต่อต่อรองได้เบิร์ดซิโก้ ตัวนี้หมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้า เอาพี่น้องครับบ้าหมักเนี่ยมันมันเชื่องดีเนาะ
แมน
นมสีเด้อพี่น้องเด้อครับ
นมซีเต้า
สี ไม่มีติ่ง
ซีเต้าซีเต้า
ใส่เหรียญมาก่อนทีนี้
อ่า
ที่เบอร์มา
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
แปดสี่ศูนย์สี่
แปดสี่ศูนย์สี่
ครับผม
บัวหุงตำบลบัวหุงครับทีมงานบัวหุงครับ
บัวหงบัวหง ครับ
มีมาจากตัวใหญ่
จวดจวด เราต้องห่วงรับประกัน
เอามากี่ตัววันนี้
มาสาม
<coughs> ชนสามตัววะ
ครับมาสาม
โอ้คนกันเงียบเนี่ยอยู่เนาะบ่ไปใส่เนาะ ใส่ใส่ ค่อยหน่อยบ่ มีตัวหนึ่งเลย ตะกร้อตะกร้อภาษาเหนือคือตะกร้อเด้อพี่น้องตัวผู้ตัวเมีย
เออ
มัดไว้อยู่ต้นตำสา
ครับผม
องศา
แม่สาวน้อยหมื่นห้า
อร่อย เออ
ซ้ำนี่เด้อพี่น้องส่งประมาณนี้เปรียบเทียบงัวทั้งบ้านพี่น้อง
ร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดอยู่
<laughs> ว่าใดพอเท่านี้ ร้อยสามสิบกว่าอยู่
ร้อยสามสิบเจ็ด
เปลี่ยนเงียบมื้อนี้เนาะ
ครับ
แม่นครับ
โอ้เงียบอีหลีมื้อนี้พี่น้องครับ จะได้เนาะพี่
หมื่นห้าพันห้า
อีกต่อกันได้
หมื่นห้าพันห้า
ต่อรองได้
เล็บแข้งเล็บขาเรา
อีก
เล็บดี
เรื่องง่าย
สี ตัวนี้มันสีหยังเขินสีหยังนี่
ดีจะป้า
สีจำปาเนาะ
บนหู
เอาเบอร์โทรบ่
ต่อกันได้
ใส่เบอร์มาใส่เบอร์มา
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองแปดสี่
สองแปดสี่
สองห้าสองเจ็ด
สองห้าสองเจ็ด
ห้อยมง
ห้อยมงครับ
รับประกัน
ห้อยมงคนเดิมหมื่นเจ็ดหมื่นห้าพันนะก็
หมื่นห้าพันห้า
ห้าพันห้า
ต่อกันได้
ต่อรองได้ กิ่งกลางมาคุยกันก่อน
เต็มที่เต็มที่ครับ
หน้าตาดี
บ่ถึงปีที่งัวถึงปีกว่าเนาะ
หุ่นง่ายมันมีการแค่
เอองวด
ปีใดยังเนาะ
อาจจะมัน
พี่กุก
ใกล้สิ สีจำปา
ดีจะป่าครับเรียบดีเนื้อหนังก็ดีอยู่
ว่ากำลังสี่ปี
มือหนาปัญหาพร้อมส่ง
เรียบเบิ่งเรียบเราพี่น้องครับ
ครับรีบมีหาบริการค่าถู
แต่ว่าทายทายบันทายแล้วบ่ได้พี่น้องทายเรียบเอาไว้เขาเบิ่งกันนะ
รับประกัน ครับ
แม่น
เขาห้ามทายบริเวณนั้นเด็ดขาดเลยตอนนี้ แต่บอกได้ว่าเป็นเครื่องเครื่องดำเพราะว่าไปสั่น เอาเก่า <laughs> หมื่นหาพี่น้องงัวบักแข้งพี่น้องกันเด้อ
เออ
เอาอย่างที่นี่เขาเคลียร์ของมาถึงนี้น้องนี่ ขั้น เอียงเขาตามันนะตรงนั้นนั่น ขนตามันบ่
คนตาสิลงมา